สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งวันนี้ได้มา
ครับ อ่า
โห
คุยกับคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ
ดีใจ
ใช่
เพราะว่าทุกสายตาในวงการเมืองเนี่ยอย่างที่คุณเอ็กซ์บอก
มากๆค่ะ
อืม
จ้องมาที่คุณอุ๊งอิ๊งว่า
ใช่
อืม
ก้าวต่อไปของคุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นอย่างไร
ใช่
ในนามชินวัตรด้วย
อืมใช่ใช่ใช่คือตอน
อ่า
ค่ะ
นี้ต้องถามว่าคุณอุ๊งอิ๊งก็ก็ก็เรียกว่าก็เข้ามาในการเมืองแบบเอ่อพอสมควรแล้วแหละในช่วงเวลาประมาณตั้งแต่ปีที่แล้วเราเห็นภาพ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ความรู้สึก วันนั้นเทียบกับวันนี้ ตอนนี้ความรู้สึกยังไงฮะเข้ามาในการเมืองแบบนี้แล้ว
แต่พอกระแสที่ตอบรับมาก็รู้สึก มันมันรู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็รู้สึกเกินเกินความคาดหมายของเราเองค่ะ ก็จนมาถึงทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าการไปที่ไหนแล้วยังมีพี่น้องประชาชนตอบรับที่ดีมันก็เป็นกำลังใจในทุกๆวันที่เราไปอะค่ะ เพราะแต่ละที่เราก็เปลี่ยนไปเรื่อย ไม่ว่าจะไปเหนือไปอีสานไปที่ต่างๆในกรุงเทพเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็ก็ได้รับกำลังใจจากพี่น้องประชาชนก็ดีใจค่ะ
อืม
ครับเรียกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาโดยประมาณนะโดยประมาณมีความสุขกับการเมือง
ค่ะ ดีค่ะ มีความสุขดีในการที่คิดว่าเราเราพยายามจะ พยายามจะมีประโยชน์ <laughs> เรียกอย่างนี้ดีไหมมีประโยชน์ในพรรคมีประโยชน์ที่จะทำอะไรที่จะผลักดันเรื่องของนโยบายอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็รู้สึกโอเคเลย แต่ว่าแน่นอนค่ะ มันก็จะมีความเครียดบ้างละความกดดันบ้างละแต่ว่าอิงว่าพลังงานเหล่านี้สำหรับอิงมันยังมันยังเป็นด้านบวกอยู่นะ
อืม
มันยังเป็นความเครียดที่กำลังทำให้เราถูกผลักไปข้างหน้าค่ะ มันมันมันโอเคค่ะ
อืม
เอาทั้งแบบครอบครัวใหญ่เนาะแบบคุณพ่อคุณแม่ของอิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าใช่ใช่
ก็ทุกคนก็ให้ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีค่ะ อย่างอย่างคุณหญิงก็จะห่วงหน่อย คุณหญิงก็ตามตามความเป็นแม่ก็จะห่วงว่าแบบเครียดไหม
เออ
แบบว่าวันนี้แบบโอเคหรือเปล่าบางทีเราเงียบๆเงี้ยสมมติเราเราเตรียมงานจะขึ้นเวทีเงี้ยเราจะเงียบหน่อยเหมือนกับตั้งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบทำไมวันนี้พูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีกังวลเล็กน้อยเงี้ยค่ะแต่ก็
อืม อืม
แต่ก็สื่อสารกันในครอบครัวตลอดก็ไม่ไม่มีอะไรค่ะทุกคนให้กำลังใจกัน
อืม
ครับ
ว่าคุณพ่ออ่ะเขาก็ เข้าข้างอ่ะเนาะ <laughs> เข้าข้างเราอะนะเพราะว่าเราก็เป็นลูกคนเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็จะเป็นแนวแบบเขาว่าแบบเป็นยังไงเหนื่อยไหมขึ้นเวทีงานนี้แบบเก่งมากได้ดูอะไรที่ออกไลฟ์อะค่ะคุณพ่อดูทุกอัน
อืม อืม
นะเป็นแฟนคลับลูก
โอ้
ดูทุกอันค่ะแล้วก็ดู real time
อืม
พอสมมุติเราลงจากเวทีมาเนี่ยเช็คมือถือปุ๊บเนี่ยจะมีอย่างน้อยมี missed call หรือมีไลน์มาบอกแล้วว่าเมื่อกี้ทำดีมากอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็จะแบบเหมือนให้กำลังใจอะคือเขาไม่ไม่ไม่ได้แบบเหมือนตรวจอะไรเรามากมายเขาเขาไม่ได้
อ่า อืม
ไม่ค่อยอย่างนั้นเลยอะค่ะเขาจะเป็นแนว
เรียกว่าไม่ไม่กดดัน
ไม่เลย
เออ
ตั้งแต่เด็กอะเอาจริงๆอย่างคุณพ่ออย่างเงี้ยเป็นเด็กที่แบบ สอบไม่ไม่เคยเกินที่สี่ของห้องอะค่ะหนึ่งสองสามสี่อะ
ครับ
อืม
เรานี่แบบกลางๆบ้างหลังๆบ้างอะไรเงี้ยเขาไม่เคยไม่เคยกดดันไม่เคยว่าไม่เคยแบบมาเปรียบเทียบกับเขาเนี่ยไม่ไม่ไม่มีค่ะคุณพ่อเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อืมครับ
อืมครับ
อืมค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งเองเข้ามาในการเมืองอ่ากำลังจะปีหนึ่งแล้วนะฮะ แน่นอนครับว่าเหตุผลหนึ่งก็คือต้องการต้องการอาจจะมีการต้องการความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยถ้า
ค่ะแน่นอน
ถ้าให้ให้เลือกมาสักสามอย่างคุณอุ๊งอิ๊งอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรในประเทศไทย
ตอนนี้นะคะอย่างแรกเลยเนี่ยอิงอยากให้ ชีวิตของพี่น้องประชาชน เอาตั้งแต่เนี่ยเป็นเพราะอิงออกพื้นที่เยอะ
อืม
นะคะอิงก็ได้เห็นชีวิตชาวรากหญ้าที่เขาค่อนข้างลำบากมากๆไม่ว่าจะเป็นผลผลิตทางการเกษตรที่มันไม่ได้ราคา
ครับ อืม
แถมต้นทุนการผลิตก็แพงมากแล้วเขาเหมือนกับมันอยู่ในกรอบของปัญหาคือไปที่ไหนก็มีแต่ปัญหาเขาไม่สามารถมีทางออกได้เลยอันนี้ที่อิงเห็นชัดๆหนึ่งอันนะคะ
อืม ครับ
ที่ทางนโยบายตัวพรรคเองก็ก็เร่งที่จะผลิตนโยบายที่มีประโยชน์มากๆกับกับทางเกษตรนะคะ แต่พอในส่วนอย่างตัวเมืองที่อิงอยู่อิงอยู่กรุงเทพ เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าแบบ
อืม
หลายปีที่ผ่านมาคนไทยแบบพลาดโอกาสไปเยอะอะ พลาดโอกาสไม่ว่าจะเป็นโอกาสในเรื่องของเทคโนโลยี
อืม
ครับ
โอกาสที่แบบ คือจริงๆอิงว่าคนไทยมีศักยภาพนะ แต่มันเหมือนกับด้วยความที่การเมืองของเรามันไม่ได้ แข็งแรงอะมันไม่ได้มันไม่ได้ที่มันไม่ได้มันไม่ได้เสถียรที่จะสามารถหนึ่งรัฐบาลแก้ปัญหานั้นนี้ได้จนจบเดี๋ยวก็จะมีอะไรขึ้นมาบ้างละ
อืม
มากมายหลายสิ่งเนี่ยค่ะมันน่าเสียดายที่แบบเราไม่มีรัฐบาลที่เข้มแข็งและมีความสามารถพอที่จะพาประชาชนเนี่ยที่เขามีศักยภาพอยู่แล้วอะ
อืม
ผลักดันเขาอีกสักนิดให้มัน กระโดดไปข้างหน้าได้เลยอะมันกลายเป็น เครื่องมันเลยช้าไปหมดอะค่ะอันนี้คือสิ่งที่หลักๆที่อิงเห็นเลยว่าในเมืองแล้วก็ต่างจังหวัดที่เป็นเบสิกที่เหมือนคนไทยควรจะต้องได้รับอยู่แล้วอะมันต้องมันต้องกลับมาให้ประชาชนนะคะ
อืม อืม
นี่คือสิ่งที่อยากเห็น
อืม
ครับ
ครับครับ
ครับครบสามเรื่องหรือยัง
อืม อ๋อขออีกเรื่องใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
อีกเรื่องที่อิงคิด
ครับ
คืออิงมองในเรื่องของอนาคตของเด็ก
อืม
นะคะเราก้าวสู่ความเป็นแม่แล้ว
ครับ
เราก็รู้สึกว่าอยากให้เป็นพื้นที่ให้ประเทศเราเป็นพื้นที่ของโอกาส ให้เด็กเนี่ยเขามีสิทธิ์มีสิทธิ์เลือกมีมีความสามารถมีความคิดที่มีหลากหลายได้แล้วก็มีรัฐบาล
อืม
support ในสิ่งที่เขาคิดหรือสิ่งที่เขาอยากจะเป็นในอนาคตโดยการที่ไม่ใช่ว่า เอ่ออย่างอย่างสมัยก่อนที่มีความคิดกันว่าโอ้ถ้าทำงานแบบนี้จะไม่ได้เงินจะไม่อะไร
อ่า
คืออยากให้มันมีโอกาสมากกว่านั้นอะทำอะไรอะไรในเรื่องอย่างเช่นที่อิงพูดไปบนเวทีวันนั้นนะอิงเน้นในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพยนตร์ศิลปะอะไรต่างๆอะต่างประเทศอะ คนที่ทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆพวกนี้ได้เงินมากกว่าที่ทำธุรกิจ
อ่าใช่ใช่
อีก ใช่ไหมคะอิงคิดว่าโอ้โหคนไทยเราอะเก่งๆตั้งเยอะแยะ
อืม
ทำไมมันถึงไม่มีโอกาสตรงนั้น
ครับ
อันเนี้ยคืออยากจะผลักดันเรื่องนี้มากๆอันนี้ก็คือในทีมในพรรคก็ทำกันอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเกษตรเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์คือเราก็พยายามคุยกับเป็น
ครับ
connection หลายๆหลายๆฝั่งคือทั้งคนที่ทำภาคเอกชนเองด้วยทั้งต่างประเทศด้วยทางพรรคก็
อืม
อืม
คือเขาเรียกว่าตะลุยคุยแล้วก็เก็บปัญหาที่แท้จริงมาเพื่อจะอยากแก้จริงๆถ้าสมมติเพื่อไทยมีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลเงี้ย
อืม
อืม
ก็อยากจะเอาแบบปัญหาจริงๆที่คนเขาเจอในธุรกิจต่างๆในในเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวงการต่างๆมาแก้จริงๆไม่ใช่ว่าเรา
ครับ
อืม
คิดว่าคำพูดไหนเจ๋งๆก็มาขายเป็นนโยบายไม่อยากทำอย่างนั้นอยากเอา
อืม
ความจริงมาแก้ไขอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คืออ่า
แน่นอนค่ะมันมีความคิดก่อนอื่นก่อนเราต้องยอมรับความหลากหลาย
ครับ
นะคะที่มันเกิดขึ้นในสังคมนี่เราเป็นเราเป็นยุคนี้แล้วมันสองพันยี่สิบสองแล้วอ่ะเราเราไม่ใช่แค่เราไม่ได้อยู่ในโลกของอดีตแล้วเรา
อืม อืม
ครับ
มาพูดถึงอนาคตแล้วว่าอนาคตจะไปยังไงต่อความหลากหลายมีแน่นอนค่ะการที่ถ้าอีกหน่อยเราสามารถเลือกตั้งได้
อืม
อืม
มีประชาธิปไตยที่เป็นรูปแบบประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมจริงๆ
ครับ
ร่วมตั้งแต่กากบาทเลือกตั้งนี่แหละเอ่อแล้วปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะเราก็จะต้องผ่านกระบวนการนำไปแก้ไขในสภา
อืม ครับ
แน่นอนค่ะเราต้องเอาความคิดของประชาชนมาเป็นหลักอยู่แล้ว
อืม
ว่าความต้องการอะไรยังไงมันก็ต้องแก้ไขกันในสภาเพื่อให้เกิดความยุติธรรมมากสุด
อืม
มันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเข้าระบบอะค่ะอะไรที่มันเข้าไม่ระบบหรือจู่ๆมันเล่นนอกกระดานอะมันต้องไม่มีแล้ว นะคะเพราะว่าการเล่นนอกกระดานเราเห็นแล้วว่ามันเสียเวลาประเทศไปเยอะเสียเวลาของของประชาชนไปเยอะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างพอมันกลับเข้าระบบ
อืม
อืม
กระบวนการการเลือกตั้งการที่ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม
อืม
ครับ
ประชาธิปไตยอย่างเต็มรูปแบบนั่นแหละคือถึงจุดค่ะจุดที่ว่าปัญหาทุกอย่างจะถูกขึ้นมาถกแล้วก็แก้ไขกันไปตามเรื่องราว
ทุกเรื่อง
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ต้องตามความสำคัญด้วย
ครับ
นึกออกไหมคะว่า
อืม
อืม
อย่างเช่นตอนนี้ปัญหาปากท้องคือปัญหาหลักของประเทศเลยปัญหาใหญ่ทั้งหมดมันต้องค่อยๆแก้กันไปเพราะว่าปัญหามีเยอะตอนนี้ปัญหามีทุกมิติยาเสพติดสังคม
อืม
อืม
เศรษฐกิจมีทุกอย่างถูกไหมคะเราจะไม่สามารถอ๋อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลปุ๊บหนึ่งเดือนดีดนิ้วทุกอย่างปุ๊บมันไม่ใช่ค่ะรัฐบาลต่อไปยากแน่นอนเพราะมันถูกฟรีซมานานมากแล้วอะประเทศอะมันจะขึ้นมาปุ๊บทุกอย่างถูกแก้ไขให้ทันใจมันไม่ได้แต่มันต้องถูกเรียงลำดับความสำคัญและ
อ่า อ่า
อืม
ว่าอะไรจะถูกแก้ไขก่อนหลัง
อืม
ครับ
ค่ะอันนี้คือสิ่งที่มันก็ต้องเรียงลำดับกันไป
อืม
ครับแต่แต่ต่อให้เรื่องบางเรื่องที่อาจจะเซนซิทีฟในความรู้สึกคนหรือว่าดูแล้วมันมันต้องใช้เวทีในการพูดคุยเวทีปลอดภัยเพื่อไทยก็
ครับ
ใช่
พร้อมถ้าเป็นรัฐบาลแต่ว่าต้องผ่านกลไกสภาเป็นหลักถูกไหมผ่านกลไก
ต้องผ่านกลไกสภาเป็นหลักค่ะ
อ่าแต่
มัน
อืม
คือหลายๆอย่างอะค่ะเราเราเข้าใจนะคะว่าหลายเรื่องมันมันต้องการความเซนซิทีฟมันต้องคุยมันต้องอะไรแต่ว่า
ครับ อืม ครับ
อืม
ถ้าเรา เอ่อไม่กำหนดกรอบไว้บ้าง
อ่า
มันก็จะยากต่อการต่อการที่จะแก้ปัญหาค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะปัญหามันไม่ได้มีหนึ่งเรื่อง
อืม
ใช่
อืมอืม
มันมีเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเข้าในในกรอบพอสมควรเพื่อที่จะจัดการกันก่อนแล้วหลังจากนั้นมันมีอะไรเพิ่มเติมเมื่อเมื่อเราเป็นประเทศที่แข็งแรงขึ้น
อืม
อืม
เป็นประเทศที่มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นสามารถเอาคนกลับมามีศักยภาพมากยิ่งขึ้นอีกเนี่ย
อืม
แน่นอนค่ะมันจะถูกแก้ไขกันต่อๆไป
ครับ
อืมครับ
อืมมันเป็นความสำคัญมากกว่าที่เราต้องเรียนให้ถูก
อืม
อิงไม่ได้มองว่าความหลากหลายหรือความขัดแย้งเป็นเรื่องไม่ดีเสมอไป
อืม
อิงว่าความขัดแย้งหรืออะไรเราเอาภาพเล็ก เราคุยกันในครอบครัวเราก็ขัดแย้งกันบ้างถูกไหมคะ
<laughs> แน่นอนแน่นอน
อืมใช่ใช่
<laughs> ถูกถูกต้องไหมคะอิงว่าความขัดแย้งขัดแย้งเพื่ออะไรขัดแย้งเพื่อเราจะนำมาซึ่งคำตอบ
ครับ
ที่เราทุกคน เห็นชอบ
อืม
นั่นก็คือการมีส่วนร่วมของประชาชนหรือที่เรียกว่าประชาธิปไตย ถูกไหมคะ
ครับ
ถ้าในเมื่อเราเป็นประชาธิปไตยเรามีความขัดแย้งกันได้เรามีการคุยกันได้
อืม
แต่ความขัดแย้งไม่ใช่ปัญหา รัฐประหารมากกว่าที่คือปัญหาการล้มกระดานเลือกทำใหม่เนี่ยคือปัญหา
อืม
ความขัดแย้งเป็นสิ่งที่สามารถเราทำให้มีประโยชน์ได้เราสร้างประโยชน์จากความขัดแย้งได้ทำให้มี
อืม
solution มีคำตอบที่มันทำให้คนหลายๆฝ่ายเข้าใจและยอมรับได้เหมือนอย่างอิงอิงอิงเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะคนรุ่นใหม่รวมถึงอิงเองเนี่ย
อืม
อิงชอบ อิงชอบคุย
อืม
อ่ะอิงเป็นคนไม่ใช่แบบอ่ะทำเป็นลืมๆไปไม่ไม่ไม่ชอบงง
อืม
ถ้าลืมๆไปดิฉันงงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้สึกว่าอยากคุยว่าเอ้ยมันมันเกิดอะไรขึ้นนะแต่การที่คุยกันแล้วเราเห็นไม่ตรงกันอ่ะ
เออ
เราไม่ต้องโกรธกันอ่ะเราไม่ต้องเกลียดกันแค่เราคิดไม่เหมือนกันนะเหมือนธรรมดาก็ได้ค่ะเราชอบสีนี้ไม่ชอบสีนี้เอาสีนะไม่สีเสื้อสมมุติเลือกของมาแจกันมาตั้งที่บ้านอ่ะชอบทรงกลมกับทรง
ครับ
ทรงยาวเนี่ยเอาอันไหนอย่างเงี้ยมันมันมันแค่ไม่เหมือนกันแต่เราคุยกันได้อะค่ะ
เออ
ครับ
เราหาจุดตรงกลางได้หรือหรือเราสามารถเข้าใจได้สุดท้ายบางเรื่องไม่ต้องคิดเหมือนกันก็ยังอยู่ด้วยกันได้
อืม อืม
นั่นคือประชาธิปไตย
ฮะ
นั่นคือ สังคมที่คนเราเปิดรับเปิดกว้างในความคิด
ครับ
ถูกไหมคะไม่ต้องว่าโอ้ขัดแย้งปุ๊บ สู้
ต้องห้ามอยู่
ไม่
กันเลยจ้ะ
ด้วยกันแล้ว
คุยอ่า
สู้กันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดินไปไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่อะค่ะ
อ่า ครับ
มันสังคมมันไปข้างหน้าแล้วเราต้องยอมรับในความหลากหลายนี้ยอมรับในความคิด ที่คนเราไม่ได้คิดเหมือนกันทุกคน
อ่างั้นหมาย
ค่ะเราจะเปิดรับในการคุยกันมากกว่านี้เพราะว่าเอางี้ เพื่อไทยเองตอนนี้ที่ยังเป็นฝ่ายค้านอยู่เนี่ย
ครับ
ก็มีการทำแบบนี้กันในพรรคมีการเปิดเวทีให้คุยกันคนในพรรคเราคุยกันเองอย่างตัวอิงเองเนี่ยค่ะเราคุยกับคนนี้แบบนี้คุยคนนี้แบบนี้อิงไม่เข้าใจนี่อิงขออนุญาตเลยเออทุกคนคะอิงขออนุญาตนะคะประชุมรวมค่ะ
อืม
<laughs> คืออยากเข้าใจว่ายังไงกันแน่เราจะได้ไม่ต้องวิ่งหลายหลายหลายรอบเราคุยกันเลยเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอเคจบเพราะจุดมุ่งหมายเดียวกันคืออะไรคือเราอยากให้พรรคเราอ่ะมีคำตอบที่ดีให้กับประชาชน เราอยากให้พรรคเราแข็งแรงเราอยากให้คนในพรรคเราเข้าใจกันอันนี้คือพูดถึงคนในพรรคนะคะ
อืม
ครับ
ระดับประเทศก็ขยายต่อไปค่ะเพราะเราต้องการอะไรต้องการให้คนไทยทุกคนมีความสุขต้องการให้อยู่อย่างเป็นประเทศของเราเราเป็น เราเป็นคนไทยด้วยกันอะ
อืม
เราต้องคุยกันได้สิ
ครับ
ถูกไหมคะอันนั้นคือสิ่งที่อิงคิดและอิงเชื่อนะคะ
อืม
ครับ
อิงห้ามอิงห้ามความคิดคนไม่ได้อันนี้ประการแรกนะคะ
ครับ
คือ คนที่จะไม่ไม่ชอบหรือว่าไม่ไม่เห็นด้วยหรือว่ายังไงถ้าแค่พูดคำว่าเป็นชินวัตรยังไงก็ไม่เอา
อ่า
มันก็ นั่นคือเหตุผลของเขาอะค่ะมันไม่ใช่เหตุผลหลักที่อิงว่า ถ้าคนคิดแบบนั้นก็เป็นคนที่ปิดพอสมควร
อืม
ถูกไหมคะ
ครับ
มันก็เป็นใจที่ปิดพอสมควรเพราะฉะนั้นอิงคิดว่าคงยากที่จะจะคุยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะอิงยินดีเพราะว่าอย่างอิงมาออกสื่อแบบนี้เขาก็สามารถดูได้ถ้าอิงทำให้เขาเปลี่ยนใจได้อิงก็ดีใจแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆเราก็เราก็ต้องทำในหน้าที่ของเราต่อไปอะนึกออกไหมคะเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราต่อไปคือเราอยากทำอะไรต่อเราอยากจะ
อืม อืม อืม
ช่วยพรรคผลักดันนโยบายต่อไปเราอยากจะไปสื่อสารกับพี่น้องประชาชนเราอยากบอกความตั้งใจเราอยากให้แปดปีที่ผ่านมามันมันคือ bottom ของชีวิตและเราอยากให้มันขึ้นแล้วค่ะ
อืม
นั่นคือสิ่งที่ต้องการอืมเราก็ต้องโฟกัสไป
อืม ครับครับ
ค่ะ อิงได้บทเรียนว่าทั้งสามท่าน สร้างความหวังให้กับคนไทย และก็ทำให้ชีวิต
อืม
ของคนไทยดีขึ้นจริงๆในส่วนของเรื่องนโยบายในตอนที่ท่านเป็นนายก ท่านได้ทำอย่างนั้นจริงๆนะคะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นหลังจากโดนรัฐประหาร หลังจากเเกิด กระบวนการที่ มันมันนอกเหนือกฎหมายเกิดขึ้นมากมายหลังจากนั้น
อืม
อันนั้นอิงก็เป็นบทเรียนค่ะก็คือเข้าใจก็มองเหตุการณ์ไปแบบเข้าใจไปทีละจุดวันนั้นอาจจะไม่เข้าใจเลย
อืม
วันนี้เข้าใจมากขึ้นแล้ววันนี้เหตุการณ์เปลี่ยนไปวันนี้โลกเปลี่ยนไป เนี่ยอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยก็ครบสิบหกปี
อ่าใช่
นะคะของการรัฐประหารใช่ไหมคะอิงก็ยังยังยังจำได้มัน Facebook มันก็ขึ้นมาส่วนตัวนะคะ
อืม
ก็ยังจำได้ทุกอย่างยังจำได้ทุกโมเมนต์ที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นยังจำชุดที่ใส่ได้คือมันเป็นภาพที่เราจำได้อะค่ะแต่ถามว่า
อืม
เราก็ไม่ได้ยึดติด ตรงนั้นที่รู้สึกว่าโอ้โหมันช่างอย่างนี้อย่างนั้นเรารู้สึกว่าเออผ่านมาแล้วสิบหกปีอะประเทศได้อะไรบ้าง จากรัฐประหารที่เกิดขึ้น
อืม
วันนั้นชีวิตคนไทยเป็นยังไง วันนั้นเศรษฐกิจเป็นยังไง เกิดรัฐประหารเพื่ออะไร นึกออกไหมคะการรัฐประหารที่เกิดขึ้นสองครั้ง เกิดขึ้นเพื่ออะไร แล้วประเทศดีขึ้นไหม อันนี้ต้องถามตัวเองละคือเราจะมานั่งทะเลาะกันหรือว่ามีความขัดแย้งในเรื่องของนามสกุลอย่างเงี้ยมันมัน มันอาจจะเป็นเรื่องที่เล็กไปนะคะเราอาจจะต้องมองในมุมที่ว่าเราอยากจะพัฒนาประเทศต่อไปยังไงและอยากจะทำยังไงให้คนไทยทุกคนน่ะมีโอกาส
อืม
ในชีวิตมากขึ้น
อืม
กลับมาลืมตาอ้าปากได้การคิดจะส่งลูกไปเรียนเมืองนอกเป็นเรื่องใกล้ตัวเหมือนเดิมเหมือนวันนั้นที่ยังไม่ได้ประหารอย่างเงี้ยค่ะอิงว่ามันมันต้องต้องมองบวกและแล้วก็ต้องไปข้างหน้านั่นคือสิ่งที่สิ่งที่อิงคิดแล้วก็
อืม อืม
เป็นคติในการดำรงชีวิตของอิงนะคะ
ครับ
ในความรู้สึกอิงนะคะอิงอิงพูดตรงอิงคิดว่ารัฐประหารไม่ควรเกิดขึ้นอีกแล้วเพราะมันไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับประชาชนอันนี้คือหนึ่งเรื่องนะคะ
อืม
ครับ
ส่วนอีกเรื่องที่อิงคิดว่า กลัวไหมหรอ มันไม่ใช่คำว่ากลัวค่ะมันเป็นมัน มันไม่มีมันไม่ได้รู้สึกว่ากลัวหรือว่ารู้สึก
อืม
รู้สึกโกรธหรืออะไรเงี้ยมันมันมันสิบหกปีแล้วถ้าโกรธอยู่อิงก็คงจะเครียดมากเหมือนกันนะคะ
อา
อาจจะเป็นคน
เออ
คือคือเป็นคนจริงจังแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันต้องเครียดหรือว่าต้องจมอยู่ในจุดนั้นน่ะ
อืม
ครับ
นานเกินไปอิงอิงจะไม่ไหวอิงจะไม่สามารถดูแลคนที่อิงรักได้อิงจะไม่สามารถใช้ชีวิตของอิงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เกิดขึ้นเราจำได้เรารู้
อืม
ครับ
ค่ะแต่เราเราเรามีความหวังอะ
อืม
ว่าวันนี้ประเทศมันได้เปลี่ยนไปแล้ว
อืม
อ๋อ
ประเทศมันได้เปลี่ยนไปแล้วสถานการณ์มันได้เปลี่ยนไปแล้ว
อืม
คนไทยในประเทศเองอิงเองได้ผ่านจุดที่เรียนรู้อะไรต่างๆมามากแล้ว สื่อ
อืม
มีมากมายให้ให้ค้นหาอิงคิดว่าสังคมตอนนี้มันมันมันเริ่มเข้ามาสู่จุดที่มามาไกลแล้วอะค่ะ
ครับ
มาไกล
อืมครับ
อืม
มาไกลกว่ารัฐประหารไปเยอะแหละ
อืมครับ
อืมครับ
เราเราเหลือเวลาอีกไม่นานกับการที่จะถึงการเลือกตั้งอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
ค่ะ ค่ะ
ถ้า นักข่าวถามหลายครั้งแล้วคุณอิงก็ยังยังไม่ฟันธงสักทีหนึ่ง
ค่ะ
วันนี้เองพร้อมและมั่นใจมากแค่ไหนที่จะนำเพื่อไทยและ เป็นแคนดิเดตหรือยังผมถามนี่เรียกว่าเป็นแคนดิเดตหรือยัง
ยังไม่เป็น อันนี้คือยังไม่เป็นคือถ้าเป็นเนี่ย ทั้งสองท่านทราบแล้วค่ะ
ครับ
ไม่มีตกข่าวแน่นอนค่ะแต่คือยังไม่ได้เป็น
เออ
ครับ
ในพรรคยังไม่ได้เสนอชื่อขึ้นมาถามว่ามีการคุยกันไหมมีการคุยกัน
อืม
แน่นอนค่ะไม่โกหกคือคุยกันแน่นอนอะใครจะเป็นอะไรยังไงคุยกันแต่ถามว่าแบบมันยังไม่ได้ official เสนอชื่อออกมาเลยอะค่ะคือถ้าเสนอชื่อแล้วแน่นอนทุกคนต้องทราบอันนี้คืออิงไม่ได้จะแบบ
อืม เออ
<laughs> นักข่าวเริ่มแบบเอ๊ะฉันถามบ่อยเคืองแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งเคืองนะ
เออ ปัจปัจจัย
<laughs> พรรคต้องพร้อมที่จะเลือกก่อน คนในพรรคต้องต้องต้อง come to agreement ก่อนคือต้องมาคุยกันก่อนว่าอ่ะเขาจะเลือกเราเป็นแล้วนะ
อืม
อ่ะโอเควันนั้นแหละก็จะประกาศว่าอ่ะเป็นเรานะแล้วมีใครบ้างนะหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้มันยังไม่มีอ่ะให้อิงแบบเดินเข้ามาบอกอ๋อฉันนี่แหละอะไรอย่างงี้แต่คนอื่นก็แบบเอ๊ะ
อืม ไม่แต่แต่
ไม่มีใครตกลงเลยนะคนนี้
แต่คุณอิงพร้อมใช่ไหม ถ้าสมมติพรุ่งนี้เขาประกาศ
นี่คำนี้ค่ะอิงนั่งคิดรู้ป่ะอิงกลับไปนั่งคิดกับตัวเองเพราะอิงโดนถามทุกสนามที่อิงไปว่าอิงพร้อมหรือเปล่า
เออ
ครับ
ถูกไหมคะ
อืมอืม
อิงก็คิดจริงๆว่าคำตอบของอิงคืออะไรกันแน่ถามตัวเองเพราะว่าเราบางทีเนี่ยทำอะไรไปสักพักขาดสติคิดก่อนสิ อิงคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตอิงอะ อิงไม่เคยได้มีโอกาสพูดว่าพร้อมหรือไม่พร้อมเลยอะสุดท้ายอะไรมันมาถึงอะ
ต้องไป
เราก็พร้อมอะ
อืม
อา
เพราะเรา เพราะเราตั้งใจอะเรามีความตั้งใจอะแต่อิงไม่มีโอกาสเลยว่าพร้อมไหมอ่าไม่พร้อมแล้วยังไงต่ออะครั้งตอนนั้นที่คุณพ่อโดนปฏิวัติปีสี่เก้าพร้อมไหมอะ
อืม
ก็ตอบไม่ได้นะเออ
ตอบไงอะไม่มีเวลาตอบไปหมดแล้ว <laughs> นึกออกไหมคะ
เออ มันเป็นจังหวะเออ
ครับ
เออ
คือมันก็เป็นอะไรอย่างนั้นอะที่ที่มันเกิดขึ้นอิงก็เลยคิดว่า เฮ้ยอิงอิงก็ทำทุกวันของอิงให้มันดีอะค่ะ
อืม
ทำให้มันเต็มที่เนาะแล้วก็ อิงคิดเลยค่ะว่าการที่จะเป็นนายก ใครก็ตามหรือรัฐบาลชุดต่อไป
ครับ
งานหนักค่ะ
อืม
อันนี้ขอบอกไว้เลยว่างานหนัก
อืม
ครับ
มีอีกเยอะแยะมากที่ต้องทำต้องแก้ไขอีกเยอะและอิงก็มั่นใจค่ะว่าใครก็ตามที่จะเป็นนายกอ่ะไม่สามารถทำงานเพียงหนึ่งคนได้ยังไงก็ต้องการทีมที่ดี
อืม
แน่นอนใช่ไหมคะเพราะว่าเรื่องมันเยอะทำหนึ่งคนทำได้นี่ต้องเป็นแบบ
ครับ
แบบซูเปอร์จริงๆแล้วต้องมี
อ่า
ครับ
superpower บางอย่าง
อืมแต่แต่ ครับครับ
ครับ ครับ
พูดถึงพูดถึงอีกนิดนึง คุณคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเพิ่งเข้ามาสู่การเมืองนะครับแล้วเราเห็นว่าแน่นอนด้วยนามสกุลเนี่ยชินวัตรทุกคนรู้ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยไอดอลหนึ่งคนของคุณอุ๊งอิ๊งต้องมีคุณทักษิณแน่นอนในฐานะ
ค่ะ โอ้โหแน่นอน
นายกรัฐมนตรีในฐานะคุณพ่อ ถ้าจะถามนอกเหนือจากนี้ว่า
ค่ะ
แล้วคุณอุ๊งอิ๊งมีนักการเมืองคนใดที่เป็นไอดอลอีกไหมว่ารู้สึกว่าฉันชอบคนเนี้ยอยากจะยึดตามแบบคนเนี้ยมีไหมนอกเหนือจากคุณทักษิณเอง
อืม อืม จริงๆที่ชอบอะแอบชอบนายกนิวซีแลนด์
ครับ อ๋อ
จาซินดาชอบมาก
จาซินดาอาร์เดน
อืม
ใช่ค่ะเพราะรู้สึกว่าเขา strong มากเลยอะ
ครับ
คือรู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงก็จริงแต่เขารู้สึกว่าตอนนั้นเขาท้องด้วยมั้ง
ใช่
ใช่ไหมคะตอนนั้นเขาท้องตอนนี้เขาอายุสี่สิบ
อืม
สี่สิบสองแล้ว
ประมาณนั้นครับ
เนี่ยแก่กว่าอีกไม่เยอะเลยแต่อิงรู้สึกว่าเขาทำไมเขาดูแบบ strong จังเลยแล้วก็เขาแก้ปัญหาเรื่องแบบความเหลื่อมล้ำความ
อืม
อืม
ยากจน
อืม
แล้วไอเดียที่เขาออกมามันดูแบบชัดเจนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเห็นแล้วก็รู้สึกชอบเพราะเราคงเป็นผู้หญิงอะค่ะเราก็เลยเหมือนกับ
ครับ
look up to แบบว่าคนอย่างนี้แบบเขาเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆอิงก็ชอบ
อาจจะเป็น ครับ
อย่างคุณอายิ่งลักษณ์เหมือนกันนะคะแต่ character ของคุณอาเนี่ยจะเขาอิงรู้สึกว่าอิงเคยแซวเขาบอกว่าคุณอาคุณอาเป็นคนแบบน่ารักอะคือแบบ
อืม
ไปที่ไหนเขาก็ดูแบบ
ยิ้มตลอด
เออใช่เขาดูแบบอิงบางทีก็แบบบางคนบอกอิงหน้าเหวี่ยงบ้างอะไรบ้างอะไรอิงก็แบบโอ๊ยทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าคุณอาเขาเป็นคนที่
อืม อืม
น่ารักอะอืม
ครับอาจจะ
อืม
ค่ะ
มองเป็นไอดอลในแง่ของนายกหญิงด้วยหรือเปล่า
อุ้ยตาย <laughs> อาจจะไม่ใช่ค่ะเพราะว่าส่วนตัวเองอิงตั้งแต่เขาเป็น
อ่า ครับอ่าโอเค
ซี อี โอ ของ เอส ซี เอส เสร็จแล้วอิงว่าเขาเก่งมาก
อืม
อืมโอเค
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
ให้สัญญาได้ไหมว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งในอนาคตต่อไปได้เป็นผู้นำรัฐบาลได้เป็นผู้นำของเพื่อไทย
ค่ะ
จะไม่ไป จับมือกับ ฝ่ายรัฐประหารหรือฝ่ายที่มาจากเผด็จการในการตั้งรัฐบาล
<laughs> อันนั้นเป็นข้อยึดมั่นของเพื่อไทยอยู่แล้วค่ะ
ครับ
อันนั้นเราเราเราชัดเจนอยู่แล้วว่าเราอยู่ฝั่งประชาธิปไตย
อืม
นะคะ อะไรที่ ไม่ใช่ประชาธิปไตย มันไม่ใช่อุดมการณ์ของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว
อืม
ตั้งแต่ไทยรักไทยด้วยซ้ำไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยเราไม่เคยสนับสนุนเผด็จการอยู่แล้วค่ะ
ครับ อืม